ที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนครับวันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นการย้อนรำลึกไปถึงเรื่องของ เหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับซึ่งในวันนี้ก็ได้มีพิธีทรงเกียรตินะครับมอบ รางวัลให้กับคนที่มาร่วมในกิจกรรมครั้งนั้นนะครับโดยที่จังหวัดเชียงรายได้มีการจัดพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ให้แก่ชาวต่างประเทศที่เข้ามาร่วมปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ นายประจน ปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายอัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่นายเวอร์เนอร์แฮร์รี่อันสเวิร์ธผู้ร่วมปฏิบัติการภารกิจค้นหาผู้สูญหายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นชาวอังกฤษคนแรกที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นนักสำรวจถ้ำเป็นนักดำน้ำที่มีประสบการณ์และเป็นคนสำคัญที่ขอให้ทางการไทยนั้นเชิญตัวผู้เชี่ยวชาญจากสหราชอาณาจักรเข้ามาร่วมภารกิจในครั้งนั้น
สำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ค่ะอันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะเพื่อพระราชทานแก่ผู้กระทำความดีความชอบอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศศาสนาและประชาชนเป็นการเฉพาะเลยนะคะซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะได้เชิญเครื่องราชอิขออภัยค่ะเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยในต่างประเทศเพื่อจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แล้วบางส่วนจากจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า รายค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยนะครับที่เป็นการรวมพลังความสามัคคีจากทุกหมู่เหล่าทั้งคนในประเทศไทยเองนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยรวมทั้งเรื่องของชาวต่างชาติที่มาร่วมในภารกิจช่วยเหลือชีวิตในครั้งนั้นครับ
ค่ะ